วันนี้อากาศดีจังเลยว่ะเราออกไปผจญภัยกันหน่อยไหมเราก็มาในป่าเยอะแล้วนะเดี๋ยวต้องหาอะไรกินก่อนไม่อดตายเว้ย
โอ้ยขอบคุณครับ
เฮ้ยวันนี้อากาศดีจังเลยว่ะเราออกไปผจญภัยกันหน่อยไหม
เฮ้ยจริงเหรอครับเฮ้ย
ไปเตรียมตัว ไปดู
รอด้วยรอผมด้วย
พร้อมยัง
เอาละครับพ่อ
เด้ไปเราไปผจญภัยกันดีกว่า
ไปกันเลยไปกันเลย เออพ่อเติ้ล
ฮะ
เราก็เดินมาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะถึงที่ที่เราจะไปปิกนิกกันสักทีเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วเลยลูกเฮ้ยอันนี้มันเป็นขี้นี่หว่า
เหรอผมก็นึกว่าช็อกโกแลตป่า
ขี้อันนี้กินไม่ได้แล้วลูกเนี่ยห้ามกินเด็ดขาดเลยนะ
ทำไมอะพ่อ
ถ้ากินแล้วมันจะมีกลิ่นติดตัว เฮ้ยเดินเฉียวเลยไปใกล้ละใกล้ละเราก็มาในป่าเยอะแล้วนะ ตามมาลูก
รอด้วยรอผมด้วย รอผมด้วยรอด้วย
เนี่ยครับตรงนี้มันโล่งๆดีว่ะเดี๋ยวต้องหาอะไรกินก่อน เฮ้ย
มันอะไรอะพ่อ
เสียงมีคนกำลังตัดไม้เราเอาไปกินที่อื่นดีกว่า ไปดู ตรงนี้น่าจะเหมาะเนี่ย นี่ได้กินแล้วเนี่ย้
โอ
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ โอ้โห
ย
เนี่ยกินไงวะ อุ้ยไม่อดตายเว้ย
โอ้ยขอบคุณครับ อร่อยมากเลย
มันเป็นผลไม้อะไรอ่ะ
นั่นสิหวานฉ่ำกำลังดีเลยพ่อเรากินเละๆอย่างนี้เหรอพ่อ
ไม่กินอย่างนี้อ่ะ
มันหวานเปรี้ยวๆมันเค็มๆครบทุกรสชาติ
2,000 years later.
เฮ้ยนี่ก็เย็นแล้วเนี่ยไปเรากลับบ้านกันดีกว่าวันนี้มาเอาชีวิตรอดในป่าสนุกไหม
ใช่ สนุกมากเลยอร่อยด้วย ไปกลับบ้านกันดีกว่า
ไป เฮ้ย
อ๋อทำไมโลกมันหมุนอย่างเงี้ยเนี่ยอ๋อ
โอ้ยเจ็บอ่ะ
แตกก็ได้ เอ้าทำไมตัวพ่อมาอยู่ตรงนี้นะเนี่ยจูเนียร์
เฮ้ยนี่มันตัวผมนี่พ่อ
เฮ้ยนี่มันตัวพ่อนี่หว่า
เฮ้ยทำไมเป็นเงี้ย
เฮ้ย ทำไมมันผอมอย่างเงี้ยไม่มีพุงด้วยไอ้จูเนียร์ทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไงเนี่ย